ต่างๆเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหมหรือเขาจะกลับมาไหมนะคะ เอาเป็นว่าเราให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะเขาจะกลับมาไหมนะคะ ใช้วิจารณญาณนะ เขาจะกลับมาไหม อืม หมอโบรู้สึกว่าคนที่คุณถามถึงเหมือนเขาลังเลอยู่เขาไม่ได้มั่นใจอะ บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าที่จริงแล้ว เขาต้องการอะไรกันแน่อยากจะกลับมาหรือเปล่ามาดูซิลึกๆในใจของเขา ใจหนึ่งก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ใจหนึ่งก็ยังยังรู้สึกว่ามันยังมีความ มันยังตัด กันไม่ขาดเอาตรงมันยังตัดกรรมไม่ขาดไม่ว่าจะเป็นความรักความโลภความโกรธความหลงก็ตาม มันเลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าลังเลที่จะกลับมาหรือไม่กลับมาเนี่ย อืม ใจหนึ่งนะคะเขาก็อยากจะไปต่อกับตัวเอง เออ <laughs> ใจหนึ่งเขาก็อยากได้โอกาสเออประมาณนี้มาดูเขาคนนี้ของคุณหน่อย ลึกๆแล้วตอนนี้เขาต้องการอะไรนะคะคนที่เลิกกับคุณไปเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเพิ่งเลิกนะเพราะมันขึ้นมา The Death เลยคนนี้น่าจะเพิ่งเลิกกับคุณหรือเปล่าคะ แล้วการเลิกของคุณแล้วก็เขาอ่ะมันเป็นการเลิกที่ คนคนนี้น่าจะเป็น เคยเป็น เอาตรงๆนะคะเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เป็น karma relationship อะ เออเคยมีกรรมผูกพันกันมาก่อนนะคะระหว่างคุณและก็เขานะ ในลักษณะของคู่กรรม อืมเป็นช่วงเป็นสไตล์นี้เลยอะนะคะ แล้วคนคนนี้มันมีความมันมี passion นะคะตอนที่รักกันก็คือแบบ มีแรงดึงดูดที่ รุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเออเกิดขึ้น นะคะแล้วก็มีความหวังมากคาดหวังมากตอนในความสัมพันธ์นะนะ อืม แต่ทีนี้พอความสัมพันธ์มันจบมันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ คือมันยังจบไม่ขาดอะเห็นไหมมันยังจบไม่ขาด หมอโบรู้สึกว่าในใจลึกๆของเขาเขาก็ยังอยากกลับมาอยู่เพราะมันเป็นหกถ้วย ยังปรารถนาที่จะกลับมานะคะเพราะเพราะน่าจะ เสียดายความผูกพันเสียดายเวลา เสียดายความมั่นคงประมาณเนี้ยมันยัง มันยังมีความค้างค้างอยู่นะคะเอาตรงๆเออแต่ในใจลึกๆมันก็มีกิเลสอยู่นะ อาจจะเป็นผลประโยชน์ อาจจะเป็น เอ่อผลประโยชน์เซ็ก เออความลุ่มหลงมันยังมีอยู่ นะคะ เออ เอามาดูว่าในใจลึกๆเอาไม่ไม่ถามในไม่ถามเขาดีกว่าเขามีแนวโน้มจะกลับมาไหมแล้วกัน เขามีแนวโน้มจะกลับมาไหม อืม ในแนวโน้มอยู่นะ นี่สาม สาม เอ๊ะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขอโทษนะ เออ สามคทามีค่ะ มีแนวโน้มที่จะกลับมานะคะ แต่เขา หมอโบรู้สึกว่าเขา เขาอยากเห็นความมั่นคงอ่ะ เขาอยากเห็นความชัดเจน เห็นไหม เห็นไหม เขาต้องการความสัมพันธ์ที่เขาเป็นฝ่ายควบคุมได้ control ได้นะคะ <laughs> ประมาณนี้ เออ เขาต้องการให้เราจริงจัง ให้เราทุ่มเท ให้เราแสดงผลลัพธ์นะคะ หรือไม่นะคะ หมอโบว่าคนคนนั้นเขาต้องการความรักที่ไม่ใช่ความรักที่ผิวเผิน เขาต้องการความรักที่ครอบครอง ที่ได้หมด ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเลยประมาณนี้คุณ อืม มาดูสิ่งที่เขา อันนี้น่าจะเป็นเคสที่เพิ่งเลิกนะ ถ้าแบบเลิกนานแล้วน่าจะไม่ใช่ของคุณ อืม สิ่งที่เขาแบบอยากจะบอกคุณคืออะไรตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เขามีอีโก้อยู่ เขาโกรธอยู่นะคะ เขาก็ยังรักคุณอยู่เนี่ยเห็นไหม เขายังแคร์คุณอยู่ เขายังอยากกลับมาอยู่ อืม อยากกลับมานะคะ แล้วก็ยังคิดถึงคุณนะคะ อยากที่จะ connect กับคุณ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาแน่นอนค่ะ ถ้าเพิ่งเลิกกันเขาจะกลับมาแน่นอน ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ จะเอายังไงกับการ take action ของตัวเอง โอเค ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยนะคะ ก็จองคิวอาจจะรอนานหน่อยเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ